อาหารจีนที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะก็จะมีหมูย่างเมืองตรัง 2ก็คือเกาหยุกนอกนั้นจะมีเช่นมีน้ำเลี้ยว เคยเป็นอาหารที่ว่าใช้ในงานพิธีทั้งพิธีมงคลแล้วก็พิธีงานศพหมูย่างเมืองตรังดั้งเดิมก็คือเฒ่าแก่ฟองจันทร์เป็นคน เจ้าของบ้านไทรงามนะฮะที่อยู่บริเวณสี่แยกท่าจีนเป็นคนที่คิดทำหมูย่างในแบบฉบับที่มันต่างจากหมูย่างแบบกวางตุ้งทั่วไป คือหมูย่างกวางตุ้งทั่วไปคือหมูทั้งตัวเหมือนกันย่างทั้งตัวเหมือนกันก่อไฟที่มีลักษณะเป็นบ่อนะฮะขุดลงไปลึกเป็นบ่อแต่หมูย่างเมืองตรังก็คือจะมีเครื่องเทศเข้ามาไอ้ตรงเครื่องเทศให้ความหอมผู้เฒ่าแก่ฟองจันทร์ก็มาคุยกับอากงผมก็ผลิตเครื่องเทศผงหอมจนถูกใจเจ้าแก่ฟองจันทร์จนกลายเป็นหมูย่างที่เป็นตัวและมีความหอมแตกต่างจากหมูย่างที่อื่นก็เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดตรังไปก็หนึ่งอย่าง ถ้าเกิดว่ามาถึงเกาหยุกจริงๆอ่ะถ้าไม่เมืองตรังจะบอกว่าเป็นอาหารกวางตุ้งแต่ถ้ามองว่ามันมีความก็หลากหลายทางเชื้อชาติและวัฒนธรรมในเต็มพื้นที่เที่ยงจังหวัดตรังตรงนี้นะเราก็มองว่าตกลงว่ามันคืออาหารของเชื้อชาติไหนผมจะไปหาตำราของมาเลเซียที่เป็นเชื้อชาติเลยมาเปิดดูอาหารจีนกวางตุ้งจะไม่มีเกาหยุกนะแต่กลับเป็นอาหารจีนฮักกาอาหารจีนแคะทางเบตงก็จะมีเกาหยุกเหมือนตรังเหมือนกันในความหลากหลายทางวัฒนธรรม เราก็มีอาหารของเราออกมาแรกเริ่มเดิมทีก็จะมีการนำเมนูเกาหยุกนี้ออกมาในงานครั้งแรกบริเวณสี่แยกท่าจีนออกมาในงานแต่งแล้วก็กลายเป็นว่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็จะมีอาหารเมนูเกาหยุกนี้ออกมาก็คือมีทั้งงานแต่งงานศพซึ่งกลายเป็นว่าเป็นจุดเด่นของตรังอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่ว่าคนต่างจังหวัดที่จะมาส่วนมากก็จะมาถึงก็ต้องมีถามแต่ว่าวันนี้มีแกงเกาหยุกไหมอีกอย่างหนึ่งก็คือมีน้ำเลี้ยวมีน้ำหล่อจริงๆก็เป็นหมี่เขาเรียกว่าหมี่มงคลแต่ว่าที่ตรังจะอาจจะมี วัตถุดิบและแตกต่างกันออกไปซึ่งมันก็ต่างกันจากสมัยก่อนมาเป็นจากปัจจุบันนะมันก็ต่างวัตถุดิบกันแล้วอันนี้เราก็เข้าใจว่าวัตถุดิบก็คือแบบดั้งเดิมคือหายากพอหายากมันก็ต้องเอาวัตมาประยุกต์ในการใช้วัตถุดิบที่หาง่ายขึ้นมาใส่ลงไปแทน ในตรังนี้ก็มีเขาเรียกว่าทุกพื้นที่จะมีเชื้อสายจีนปะปนไปเอาอย่างนี้เลยเกิดแก่เจ็บตาย เรียงกันมาเลยวันเกิดพอครบเดือนหรือว่าอะไรเราก็ต้องเอาหมูย่างไปขอพรพออายุเยอะๆแบบไข้ไม่สบายขอพรพระอีกบอกว่าเอาให้หายเจ็บหายป่วย ก็มีการแก้บนบ้างแล้วก็หมูย่างอีกพอตายก็ต้องมีการไหว้หมูย่างวันออกศพอีกพอแต่งงานก็จะมีการไหว้หมูย่างทั้งบ้านเจ้าสาวหนึ่งตัวบ้านเจ้าบ่าวหนึ่งตัว ศาลเจ้าวันเกิดศาลเจ้าจะมีจุงเป๋าก็คือคนทำกับข้าวไปรับงานของศาลเจ้าในการทำอาหารก็ต้องพยายามคิดเมนูแปลกๆมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเกาหยุกนั่นแหละแต่เป็นเกาหยุกเจ มีเห็ดหูหนูเห็ดหอมตัดนมเนื้อหมู3ชั้นออกไปใส่เต้าหู้ลงไปมันก็เป็นเจ ถ้าผมจะแนะนำนะเกาหยุกเจเนี่ยแน่นอนเลยว่าอร่อยแล้วก็เป็นคนตรังแน่นอน จังหวัดตรัง ขณะนี้เราสามารถเห็นอาหารพื้นเมืองอย่างนี้ได้หาง่ายไม่หาไม่ยากแล้วไม่ต้องไปกินในงานศพก็ได้ ทีนี้ก็ในฐานะว่าผมเป็นคนตรังคนหนึ่งก็อยากจะเห็นอาหารจังหวัดตรังนะฮะโด่งดังไป ทั่วโลกอย่างน้อยๆเราก็มีของดีที่จะอวดนะเพียงแต่ว่าช่องทางในการนำเสนอมันอาจจะด้วยความที่ตรังเป็นจังหวัดเล็กมันทำให้ช่องทางในการนำเสนอมันอาจน้อยตามไปด้วยแต่ตรงนี้ผมก็ว่าถ้าเราช่วยกัน ทุกๆภาคส่วนผมว่า ตรังดังแน่นอน